สุภวาระมงคลวิมลเลิศ แสนประเสริฐปรีเปรมเกษมศรี เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี สดุดีอนงนาถขวัญชาติไทย ดั่งจันทรส่องสว่างกระจ่างฟ้า จรัสล่าสุขสวัสดิ์นิรัติใส งามพระยศยิ่งยงคู่ภูวนัย งามพระเกียรติก้องเกิกไกรในสากล พระจริยาพิไลล้นพิมลลักษณ์ พระปีชาประจักษ์ไกลในแห่งหน พระเมตตาปกเกล้าเหล่าผองชน เย็นกมลร่มศิระพระบริบาล ขอพระองค์ทรงพระสิริสวัสดิ์ ผ่องพิพัฒน์นิรทุกข์ทรงสุขสาร ทวยเทพไทยเทวาสากลการ ดลบันดาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายพเดิมเพชรกูล อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ผู้พิพากษาสมทบ พนักงานราชการ และลูกจ้างในศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง